สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ 100 บาทนะครับผมทำได้ทั้งมือถือ Android iOS เลยนะครับผมรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกเบอร์ Wallet เนี่ยก็สามารถรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยใครสนใจที่จะทำเงินฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาททำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ด้วยนะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวแอปกันเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับผม Google Play Store และก็ App Store นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android หรือว่า iPhone ก็ได้นะให้เราทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมต้องดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีการเสียเงินสักบาทเดียว ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลย สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยนะครับด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยทั้ง Android และก็ iOS นะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามาในตัวแอปแบบนี้เลยนะครับในส่วนของหน้าจอหลักนะครับผมก็จะขึ้นในส่วนของตัวเลขแบบนี้เลย ในส่วนของแอป Kokobot นะครับผมแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปเกี่ยวกับการตอบคำถามรับในส่วนของคะแนน การทำคะแนนนะครับผมก็จะได้รับจากตรงนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้เลยนะครับคือคะแนนที่เราจะต้องเก็บสะสม เพื่อที่จะใช้ในการนำไปแลกเป็นของรางวัล TrueMoney Wallet ตรงนี้นะครับผมเป็นคะแนนรวมทั้งหมดที่เราได้รับจากการตอบคำถาม และก็การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการทำคะแนนจะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับผมเราจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนของแบบสำรวจก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ในส่วนของคะแนน 5 คะแนนเนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนโบนัส คะแนนโบนัสตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับได้ทุกๆ 15 ชั่วโมง เราก็กดรับไปเลยก่อนเลย 5 คะแนนกดตกลงตรงนี้จะรอเวลานะครับ 18 ชั่วโมงเนาะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น 15 ชั่วโมงนะครับในการกดรับมันน่าจะมีการอัปเดตนะครับสำหรับ 25 คะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นโครงการสัตว์นะครับโครงการสัตว์ทำอย่างไรกดเข้ามาโปรดอัปโหลดรูปภาพสัตว์ของคุณจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้นะครับผมเราสามารถอัปโหลดรูปภาพลงในแอปนี้ได้เลยแล้วเราก็กดส่ง จากนั้นเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของ 25 คะแนนตรงนี้ง่ายมากๆนะครับต่อมานะครับผมโครงการขนส่งนะครับโครงการขนส่งก็เป็นการถ่ายรูปภาพขนส่งก็ได้นะครับผมลงรูปลงไปนะครับต่อมาก็จะเป็นการขนส่งเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้น่าจะมีรูปภาพขึ้นมาให้เราเลือกนะครับก็จะมีทั้งแท็กซี่รถเก๋งนะครับเรือเครื่องบินเราก็เลือกอันใดอันหนึ่งกดส่งไปเลยแล้วเราก็จะได้รับคะแนน 25 คะแนนขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็จะบวกคะแนนให้เราตรงคะแนนโบนัสเพิ่มอีก 2 คะแนนนะครับพอครบเวลาแล้วเราค่อยไปกดรับตรงโบนัสนะครับผมต่อมาก็จะเป็นโครงการสัตว์นะครับโครงการสัตว์เนี่ยเขาจะมีรูปภาพขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้ เราก็เลือกไปนะ ทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยแล้วก็กดส่งไปนะครับได้รับ 25 คะแนนแบบนี้เลย โครงการผลไม้นะครับผมกดเข้ามาทำได้เลย แล้วก็เลือกรูปผลไม้นะครับมีรูปสัตว์1รูปนะได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นการถ่ายรูปภาพผลไม้เนาะแล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับประมาณนี้อันนี้ผมยังไม่มีผมกดให้ดูครับต่อมานะครับผมสำหรับคะแนน 1,000 คะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจ หรือว่าทำแบบสอบถามนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดตรงลูกศรแล้วก็เข้าไปทำได้เลยสำหรับแบบสำรวจนะครับเมนูด้านบนมี 3 เมนูนะครับเมนูที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับผมเราจะได้รับคะแนนส่วนแบ่งด้วยนั่นเองสามารถทำได้สูงสุดถึง 10,000 คะแนนตรงนี้เลยเขามีกฎ2ข้อตรงนี้นะครับควรที่จะอ่านให้เข้าใจเนาะว่าเราจะได้รับคะแนนอย่างไรถึงจะได้ 10,000 คะแนนนะครับกดแบ่งปันตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นการแชร์ผ่าน Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำหรือว่าแชร์ต่อได้เลยนะครับคะแนนที่เราได้รับจากการแนะนำเพื่อนนะครับผมจะแบ่งจ่ายเป็น 10% แต่คุณสามารถรับได้ทันทีอยู่ที่ 100 คะแนนกดรับคะแนนได้เลยนะครับ 2,200 คะแนนตรงนี้เลยแล้วก็รับขึ้นไปรวมที่ด้านบนของเราแบบนี้กดตกลงเรียบร้อยสำหรับคะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับต่อมาเรามาดูที่การแลกเงินนะครับผมกดเข้าไปที่รูปกระเป๋านะครับในการถอนเงิน TrueMoney Wallet เราจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 46,841 คะแนนกดเข้าไปตรงนี้นะครับในการแลกนะครับให้เราใส่อีเมลนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งให้เรานะครับผ่านทางอีเมลนะครับแล้วก็จะรับรางวัลทางอีเมลเนาะแล้วก็ไปกดเติมเงินกรอกเบอร์ wallet ได้เลยกดซื้อได้เลยนะครับกดติ๊กถูกตรงนี้กดซื้อนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการแลกเงินรางวัลนะครับตัวนี้ผมได้ทำการแลกเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับมูลค่าอยู่ที่100 TrueMoney Wallet นะครับในวันที่1เดือน7 2023ณเวลา 14:27 น.สถานะเนี่ยขึ้นคำว่าขออยู่นะครับผมอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับถ้าตรวจสอบสำเร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าความสำเร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมรอการตรวจสอบยอดเงินที่เราได้ทำการแลกไปจากนั้นก็เช็คในอีเมลนะครับพอเราได้รับรางวัลมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการอัดคลิปวิดีโอการเติมเงินให้ดูในครั้งถัดไปนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการใช้งานวิธีการถอนเงินก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ iOS นะครับผม Google Play Store แล้วก็ App Store นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android หรือว่า iPhone ก็ได้นะให้เราทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมต้องดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีการเสียเงินสักบาทเดียว ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลย สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยนะครับด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยทั้ง Android และก็ iOS นะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามาในตัวแอปแบบนี้เลยนะครับในส่วนของหน้าจอหลักนะครับผมก็จะขึ้นในส่วนของตัวเลขแบบนี้เลยในส่วนของแอป Kokobot นะครับผมแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปเกี่ยวกับการตอบคำถามรับในส่วนของคะแนนการทำคะแนนนะครับผมก็จะได้รับจากตรงนี้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้เลยนะครับคือคะแนนที่เราจะต้องเก็บสะสมเพื่อที่จะใช้ในการนำไปแลกเป็นของรางวัล TrueMoney Wallet ตรงนี้นะครับผมเป็นคะแนนรวมทั้งหมดที่เราได้รับจากการตอบคำถามและก็การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการทำคะแนนจะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับผมเราจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนของแบบสำรวจก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยในส่วนของคะแนน5คะแนนเนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนโบนัสคะแนนโบนัสตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับได้ทุกๆ15ชั่วโมงเราก็กดรับไปเลยก่อนเลย5คะแนนกดตกลงตรงนี้จะรอเวลานะครับ18ชั่วโมงเนาะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น15ชั่วโมงนะครับในการกดรับมันน่าจะมีการอัปเดตนะครับสำหรับ25คะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นโครงการสัตว์นะครับโครงการสัตว์ทำอย่างไรกดเข้ามาโปรดอัปโหลดรูปภาพสัตว์ของคุณจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้นะครับผมเราสามารถอัปโหลดรูปภาพลงในแอปนี้ได้เลยแล้วเราก็กดส่งจากนั้นเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของ25คะแนนตรงนี้ง่ายมากๆนะครับต่อมานะครับผมโครงการขนส่งนะครับโครงการขนส่งก็เป็นการถ่ายรูปภาพขนส่งก็ได้นะครับผมลงรูปลงไปนะครับต่อมาก็จะเป็นการขนส่งเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ข้างหน้าจะมีรูปภาพขึ้นมาให้เราเลือกนะครับก็จะมีทั้งแท็กซี่รถเก๋งนะครับเรือเครื่องบินเราก็เลือกอันใดอันหนึ่งกดส่งไปเลยแล้วเราก็จะได้รับคะแนน25คะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็จะบวกคะแนนให้เราตรงคะแนนโบนัสเพิ่มอีก2คะแนนนะครับพอครบเวลาแล้วเราค่อยไปกดรับตรงโบนัสนะครับผมต่อมาก็จะเป็นโครงการสัตว์นะครับโครงการสัตว์เนี่ยเขาจะมีรูปภาพขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้เราก็เลือกไปนะทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยแล้วก็กดส่งไปนะครับได้รับ25คะแนนแบบนี้เลยโครงการผลไม้นะครับผมกดเข้ามาทำได้เลยแล้วก็เลือกรูปผลไม้นะครับมีรูปสัตว์1รูปนะได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นการถ่ายรูปภาพผลไม้เนาะแล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับประมาณนี้อันนี้ผมยังไม่มีผมกดให้ดูครับต่อมานะครับผมสำหรับคะแนน 1,000 คะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าทำแบบสอบถามนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดตรงลูกศรแล้วก็เข้าไปทำได้เลยสำหรับแบบสำรวจนะครับเมนูด้านบนมี3เมนูนะครับเมนูที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับผมเราจะได้รับคะแนนส่วนแบ่งด้วยนั่นเองสามารถทำได้สูงสุดถึง 10,000 คะแนนตรงนี้เลยเขามีกฎ2ข้อตรงนี้นะครับควรที่จะอ่านให้เข้าใจเนาะว่าเราจะได้รับคะแนนอย่างไรถึงจะได้ 10,000 คะแนนนะครับกดแบ่งปันตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นการแชร์ผ่าน Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำหรือว่าแชร์ต่อได้เลยนะครับคะแนนที่เราได้รับจากการแนะนำเพื่อนนะครับผมจะแบ่งจ่ายเป็น 10% แต่คุณสามารถรับได้ทันทีอยู่ที่100คะแนนกดรับคะแนนได้เลยนะครับ 2,200 คะแนนตรงนี้เลยแล้วก็รับขึ้นไปรวมที่ด้านบนของเราแบบนี้กดตกลงเรียบร้อยสำหรับคะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับต่อมาเรามาดูที่การแลกเงินนะครับผมกดเข้าไปที่รูปกระเป๋านะครับในการถอนเงิน TrueMoney Wallet เราจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 46,800 741 คะแนนกดเข้าไป ตรงนี้นะครับในการแลกนะครับให้เราใส่อีเมลนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งให้เรานะครับผ่านทางอีเมลนะครับแล้วก็จะรับรางวัลทางอีเมลเนาะแล้วก็ไปกดเติมเงินกรอกเบอร์ wallet ได้เลย กดซื้อได้เลยนะครับกดติ๊กถูกตรงนี้กดซื้อนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการแลกเงินรางวัลนะครับตัวนี้ผมได้ทำการแลกเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับมูลค่าอยู่ที่100 TrueMoney Wallet นะครับในวันที่ 1 เดือน 7 2023 ณ เวลา 14:27 น.สถานะเนี่ยขึ้นคำว่าขออยู่นะครับผมอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับถ้าตรวจสอบสำเร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าความสำเร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมรอการตรวจสอบยอดเงินที่เราได้ทำการแลกไปจากนั้นก็เช็คในอีเมลนะครับพอเราได้รับรางวัลมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการอัดคลิปวิดีโอการเติมเงินให้ดูในครั้งถัดไปนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการใช้งานวิธีการถอนเงินก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ